อยู่สวนทุกคนพากันให้ปุ๋ยผักและก็ปุ๋ยหมากแตงแบบใด สำหรับอยู่สวนข่อยคือถอกไปแบบนี้ และก็ให้มันไหลไปตามสายน้ำหยดเลยทุกคน ถ้าให้ย่างใส่ปุ๋ยแบบนี้คนเดียวก็น่าสิบ่ไหวเด้อทุกคน แต่ถ้าเฮาให้ปุ๋ยไปตามสายน้ำหยดแบบนี้ มันก็จะประหยัดทั้งเวลาและก็ประหยัดทั้งแฮงเฮาทุกคน มื้อนี้ข่อยได้ของหลิ้นมาใหม่เด้อทุกคน อันนี้มันจะซ่อยประหยัดเวลาและก็ซ่อยประหยัดแฮงเฮานำ สิ่งที่ข่อยถือในตอนนี้เขาเจ้าจะเอิ้นว่าวาล์วดูดปุ๋ยเด้อทุกคน อันนี้ก็เป็นเทื่อแรกของข่อยคือกันที่จะมาติดตั้งนะทุกคน อุปกรณ์เฮาก็จะมีวาล์วดูดปุ๋ยแล้วก็ข้องอแบบนี้เลย ข้องอมีทั้งเบิดสี่โตเด้อทุกคน ได้อุปกรณ์มาครบแล้วก็มื้อนี้ข่อยสิติดตั้งให้ทุกคนเบิ่งเด้อ ว่าวาล์วดูดปุ๋ยนี่มันจะใช้งานได้อีหลีบ่เนาะทุกคน ขั้นตอนแรกข่อยก็เอาท่อมาแทกก่อนเด้อทุกคน แทกว่าเฮาอยากได้ลวงสูงลวงยาวเท่าใด หลังจากที่เฮาแทกแล้วเฮาก็จะมาตัดท่อเลยทุกคน เฮาตัดท่อแล้วเฮาก็จะเอามาซบใส่ข้องอที่เฮาเกียมไว้เลยทุกคน คือเฮาซื้อมาก็จะมีแต่วาล์วดูดปุ๋ยเด้อทุกคน สำหรับท่อคือต้องได้ซื้อแยกต่างหาก หลังจากที่เฮาตัดท่อแล้วเฮาก็จะมาประกอบเข้ากันแบบนี้เลยทุกคน คือข่อยจะประกอบไว้ล้าๆเด้อทุกคน กาวก็ยังบ่ได้ใส่นำ เพราะว่าข่อยก็ยังบ่แน่ใจว่ามันสิใช้งานได้จริงบ่เนาะทุกคน ล่าสุดก็คือท่อหลุดไปแล้ว ประกอบแล้วก็ได้แบบนี้ แล้วก็พร้อมไปติดตั้งกับท่อแล้วทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นนำข่อยว่ามันสิดูดปุ๋ยได้อีหลีบ่เนาะทุกคน เพราะข่อยก็ยังบ่เคยใช้จักเทื่อคือกันทุกคน ข่อยเห็นเขาเจ้ารีวิวแล้วก็เขาเจ้าเฮ็ดมันคือจะคักดี ก็เลยซื้อมาลองใช้เบิ่งทุกคน บางทีมันใช้ได้มันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งแฮงเฮานำ หลังจากที่ข่อยวัดได้ตามความต้องการแล้วข่อยก็จะมาตัดท่อเลยเด้อทุกคน ตัดให้มันพอดีกับท่อที่เฮาเกียมไว้หั้นแหละทุกคน ตัดแล้วเฮาก็จะประกอบแล้วก็ตั้งหัวดูดปุ๋ยให้ขึ้นเลยเด้อทุกคน เฮาเฮ็ดขึ้นแบบนี้ก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยให้มันดูดง่ายขึ้นเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาจะเอาคุมาใส่แล้วเฮาก็ตั้งคุใส่แล้วก็ป้อนสายที่มันเป็นวาล์วหั้นนะลงไปในคุเลยทุกคน คือติดตั้งแล้วข่อยก็จะขุดหลักผูกให้มันแน่นเด้อทุกคน ผูกหลักแล้วแล้วก็ประมาณนี้เลยทุกคน และนาทีระทึกใจเข้ามาแล้วทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นนำข่อยเลยว่ามันจะสามารถดูดปุ๋ยได้อีหลีบ่ เพราะว่าข่อยก็ยังบ่เคยติดตั้งเลยนะทุกคน ข่อยเห็นแต่เขาเจ้ารีวิวมา แล้วก็ไปเบิ่งแบบที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้เลยทุกคน ข่อยเห็นในยูทูบ ข่อยติดตั้งแล้วข่อยก็เอาคุมาใส่เด้อทุกคน ผลปรากฏว่าน้ำก็คือมันออกเด้อทุกคน มันบ่ดูดเข้าไปเลย ตอนนี้ก็คือลังเลแฮงเลยทุกคน ว่าซื้อวาล์วดูดปุ๋ยนี่แพงเติบหนึ่งเนาะทุกคน แต่แล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็คือต้องปิดข้อล็อกมันเด้อทุกคน หลังจากปิดข้อล็อกแล้วมันก็จะดูดแบบนี้เลย มันจะดูดขึ้นไปแล้วมันก็จะไปตามสายน้ำหยดเด้อทุกคน และการติดตั้งปุ๋ยมื้อนี้ก็คือสำเร็จเด้อทุกคน ทีแรกก็คือตกใจว่ามันจะบ่ขึ้นแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าข่อยบ่ได้ล็อกน้ำไว้นะ ถ้าเฮาปิดน้ำแบบนี้แล้วมันก็จะทำการดูดปุ๋ยเด้อทุกคน ถ้าเฮาบ่ปิดน้ำมันก็จะไหลผ่านและน้ำมันก็จะลงมาใส่คุที่เฮาถอกปุ๋ยหั้นแหละทุกคน และข่อยก็ใส่ปุ๋ยลงไปในคุเลยเด้อทุกคน ประมาณ 2 โล เติมน้ำลงไปเต็มถังแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากัน สำหรับปริมาณปุ๋ยนี่ข่อยก็ยังบ่แน่ใจว่ามันจะน้อยหรือมันจะหลายเกินไปเนาะทุกคน เพราะว่านี่ก็เป็นเทื่อแรกของข่อยคือกันที่จะได้ใส่ปุ๋ยแบบนี้หั้นนะ ข่อยคิดว่ามันดีเด้ทุกคน ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ประหยัดทั้งแฮงงานเฮาอีก ถ้าย่างใส่ก็คือเมื่อยแฮงเนาะทุกคน ถ้าเฮาเปิดใส่แบบนี้เฮาก็บ่ต้องห่วงหยังแล้ว มีแต่เปิดไว้แล้วมันก็จะไหลไปตามสายน้ำหยดเองมันทุกคน แล้วก็เฮ็ดให้น้ำปุ๋ยทั่วถึงทุกต้นเลย